เรื่องของน้ำตาลกับสายป่านไปรับรางวัล
ใช่แล้วค่ะ เราต้องแสดงความยินดีนะคะกับสองสาวแสนสวย แล้วก็มากความสามารถของเรานะคะทั้งน้องน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้องสายป่านค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไปรับรางวัลในงาน China Asian Short Film Contest สองพันสิบห้า นะคะ เป็นงานประกวดผลงานหนังสั้นค่ะ มีผลงานส่งเข้าประกวดกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เรื่องนะคะ จากหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย จีน แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ งานนี้นะคะเขาจัดที่เมืองหนานหนิงมณฑลกวางสีนะคะ ประเทศจีน โดยที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยแหละค่ะ ได้ส่งหนังเรื่อง Postcard หนังโปรเจกต์จบของน้องสายป่านนะคะเขียนบทเองกำกับเองส่งเข้าประกวดก็ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะน้องสายป่านเนี่ย
อืม เขาเก่งนะ
ค่ะ
แล้วนางเอกของเรื่องก็คือน้องน้ำตาลนี่แหละค่ะ รับบทนางเอกในเรื่องก็ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วยน่าดูจังเลยอะนะคะ ทั้งคู่กลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ก็นำภาพบรรยากาศในงานประกาศรางวัลเนี่ยมาฝากแล้วก็สัมภาษณ์กับเราด้วยนะคะ ถึงความรู้สึกค่ะ
จะขายกล้องจริงๆเหรอคะแม่
แม่อยากให้คนที่เขารักจะได้ดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน แม่ว่าพ่อเขาก็คง
ก่อนมาร่วมงานอยู่แล้วนะคะว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอหนังเราที่แบบหนังนักศึกษาของเราที่เราตั้งใจทำกัน แต่ว่าเวลาแล้วก็ production มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ก็ดีใจมากๆ ดีใจแทนเพื่อนๆทีมงานทุกคนดีใจแทนนักแสดงทั้งน้ำตาลณเดชน์นะคะ
อืม
ดีใจแทนอาจารย์
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของตาลเลยนะคะ ที่ได้เล่นแล้วก็ได้รางวัลขนาดนี้ก็เป็นก้าวที่มาไกลมากๆ ต้องขอบคุณสายป่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาส
นั่นแหละฮะเอายินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดี
ค่ะ
นี่ขนาดเป็นงานจบการศึกษา
ด้วย เก่งจังเลย
สุดยอดเลย
เอา